อะไรเนี่ย ธนาทิพย์ ฟิชชิ่งอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ไอ้เทว ไอ้เทว
อะไรอีก
อะไรอีก นี่กูควรถามมึงไหมว่าอะไรอีกเนี่ย มันต้องเกี่ยวกับอุปกรณ์แน่ ตกปลาแน่เนี่ยมัน
มึงรู้ได้ยังไง
อ่ะ ฟิชชิ่งเนี่ย ฟิชชิ่งเนี่ย มึงแกะ
ฟิตจริงช่องฟิตเปล่า
ช่องฟิตมึงแกะ มึงแกะเลย มึงแกะให้ไว มึงโดน มึงโดนอะถ้าเป็นอะไรอีกอะมึงโดนอะ กูบอกไม่ให้สั่งใช่ไหม กูพูดไหมว่าไม่ให้สั่งอะ กูพูดไหมถ้าสั่งมึงจะโดนอะไร ลิฟโทรศัพท์ ลิฟแอปในโทรศัพท์ ลิฟกระเป๋าตังค์ ฮึมเฮ้อ เฮ้อ
อ่าสติ๊กเกอร์
ฟิชชิ่งลิฟไทยแลนด์นี่นี่มันไงเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไรให้เต็มหมดเนี่ย
เขาส่งเหยื่อมาให้กู กูจำได้แล้วกูไม่ได้ซื้อ
อือหืออือหือเท่าไหร่มึงบอกกูมา
เขาส่งมาให้กูเนี่ย
ให้อีกแล้ว
ให้
ให้อีกแล้วไหนกี่อย่างหนึ่ง
มาดูมาดู ก็เนี่ยเหยื่อเนี่ย
สอง
อีหนูเปลี่ยนสี
สามสี่
เนี่ยโอ
ห้า
้ เยอะเลย
หก
โอ้โห
เจ็ด แปด เก้าเท่าไหร่มึงสารภาพกับกูมา เท่าไหร่
สารภาพอะไรเขาส่งมาให้กู
งั้นมึงเอาหลักฐานมาดูถ้าเขาส่งมาจริงและถ้าเขาส่งมาไม่จริงกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์กูยึด
มึงให้เขามาคอมเมนต์เนี่ยนะเขาส่งมาจริงคอมเมนต์นะครับ
อืมอืม
Fishing Lift Thailand นะครับกบยางอีหนูเปลี่ยนสีขอบคุณครับนะนี่เมียผมไม่เชื่อ แล้วมันก็ไม่เชื่ออยู่ยังครับจบ
เดี๋ยวมึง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 